เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles เย้ โอเคฮะเมื่อประมาณอ่าห้าวันที่แล้วนะ หรือว่าวันที่สี่กรกฎาคมนะครับผมนี่ได้มีอัปเดตใหม่เข้ามาเห็นไหม เทนเกนอูซุยจอยเพย์นี่มีอูซุยให้เราเล่นแล้ว แต่ว่าต้องซื้อเอานะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแจกสำหรับแบบ Deluxe Edition อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีตัวอะไรเข้าบ้าง นี่เป็นอูซุยก่อนตัวแรก แล้วก็เนซึโกะคามาโดะ Demon Form อันนี้น่าจะเป็นอ่าเนซึโกะร่างอสูรนะ ตอนที่เตะยอดหน้าดาคิ แล้วก็มีทันจิโร่ มีอ่า Entertainment District เหรอ อ่าเซนิสึโนสุเกะโอ้อันนี้เป็น Entertainment เหมือนกัน น่าจะเป็นอ่าร่างตอน เอ้ย น่าจะเป็นชุดตอนที่แบบปลอมตัวเป็นนางโลมอ่ะ ใช่ว่าเขาเรียกนางโลมหรืออะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นตอนนั้นมากกว่า ทั้งทันจิโร่เซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะ โอเค แล้วก็มีดาคิกับ กิวทาโร่นะครับผมสองพี่น้อง ขาโหด อ่า แล้วก็มีอะไรอีกคิมอ่าเป็นชุดโรงเรียนแน่เลยนี่ยูนิฟอร์ม อ๋อ มีทันจิโร่ มีเนซึโกะเซนิสึ สุเกะกิยูอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นชุดโรงเรียนเหมือนคราวที่แล้วแน่เลย แต่นี้ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะส่วนตัวผมว่า โอเคฮะเพิ่มการไม่ให้เสียนาฬิกาเราไปลุยกันเลยดีกว่า ผมขออนุญาตต่อจอยสักครู่ ใช้จอยถนัดกว่า มา
鬼滅の刃ヒノカミ月風譚。
โอเคฮะเรามาลุยกันเลยแล้วก็ไอ ดี แอล ซี สามตัวนี้คือต้องซื้อนะ
よし。
มันจะมีอ่าแพ็กรวมเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ อ่ามีอุซุยแยกแล้วก็มีน่าจะเป็นอันอันอีกอันนึงน่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มโรงเรียน อ่า offline match เดี๋ยวนะ ไป very hard ไปเลย อ่าฮะอ่าเราก็ต้องอุซุยเทนเกนอยู่แล้วเอา อ่านี่ดีกว่าทันจิโร่ร่างนี้ดีกว่า
父さんが教えてくれた呼吸を使うんだ。
ก็เอาไปก่อนดีกว่า เอา basic เลยไล่ไปก่อนนี่
遊んであげる。
ลุยก่อนดีกว่า สร้างแรมก่อนอ่าแมงมุม มาเข้ามา พร้อมบวกพร้อมบวกนี่ โหเท่เหมือนกันเนี่ยอูเซย
ふん、さ、刻んであげる。
อุ้ยโอ้โหโดนก่อนเอาดิโอ้โหแล้ว
調子に乗らないでよ。
หลบได้ฮะ หลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอนี่ อ่า ไอ้สุดก้อย เฮ้ย ทันจิโร่ช่วยหน่อยเออ อีกทีนึงทันจิโร่ไป
うん、さて、うん、
ไอ้นี่ มันจะมีท่าสามเหลี่ยมโอ้โอ้โอ้สองแบบนะ
惨めだね。
อันนี้แบบเดินไปข้างหน้ามานี่ แล้วก็แบบอยู่กับที่
この糸は切れない。
โอ้โหโดนก่อนนะ
ほら、
โอ้ยทันจิโร่ช่วยด้วย
惨めだな。そら。
โอ้โดนเลยไม่ยอมไม่ยอม โอ้โหไปที่ฮาร์ดแม่งมันกันนะ
見るも無残に死ぬがいい。
ไม่
少しずつ刻んであげる。
ไม่อันนี้แบบอยู่กับที่เออ เรียบร้อยจบเกม ไม่ตายว่ะ
やれやれ。ふん。
โอ้โหโดนไหม
さて、無様だな。
เรียบร้อยเสร็จผมมาเดี๋ยวบูทผมไปใช้ที่หลังอะ
うん。
เอาบูททีเดียวเลยสองรอบ โอ้โหโดนเลย เคาน์เตอร์อืม โอ้โหสวยไปสุดยอด คุ้มค่า ทันจิโร่ ไอ้เอาโดนไว้ไกลเหมือนกันเนี่ยโอ้โหระยะตีผมว่าไกลเหมือนกันนะ
惜しい。
ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นในสอง
ふん。
ไอ้นี่สามเหลี่ยม เอ้ยเอาว่ะ
刻むね。
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนว่ะอืมผมลงไม่ทัน อืม น่าจะกันไว้ก่อน โหโดนอันตีเลย
国士臨天。
มอนซูโลหิต ได้โลหิตเอือ
まだ生きてるの？
โอ้ยไม่เท่าไหร่เบาอยู่ไม่แรงเท่าไหร่
痛い。
ไอ้ คอมโบต่อเนื่องฮะคอมโบต่อเนื่อง มาโชลิวเคน
少しずつ刻んであげる。
เรียบร้อยเสร็จผมอืม กินนิ่มครับกินนิ่ม
やれやれ。こっちだ。
บุกใส่เลยอุ้ยหูโดนไหม
見るも無残に死ぬがいい。
โอ้ยมันบูทอ่ะมันบูทมันบูทบูท
さて。
โอ้โห
ふん。
ไม่โดนอ่ะ ได้ไงวะ
惨めだね。
เอาวะ
調子に乗らないでよ。
โอ้แล้วมันหลบอ่ะ
弱いね。
โอ้ เขาบูทเขาโหดจริงฮะ
惨めだね。
บูทเหรอบูทเหรอบูทเหรอเดี๋ยวบูทมั่งเราก่อน มาบูทมั่ง
何それ。
มันฟันไกลกับเดิมหรือผมคิดเองวะ โอ้โห สามร้อยโอ้โหสวยว่ะสวยจริงสวยจริงอือหือ มาบูทสองรอบ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
お遊びはおしまい。
ลุกดิโอ้โห
お前はもう許さないぞ。
โอ้โหไม่ได้จบเลย
はあ、もう消えてよ。
จบเลย อืม
お遊びはおしまいだよ。
โหจบเลยผมจะตีสวยๆซะหน่อย
消えてよ。さて。
俺をあがめたたえろよ。祭りの
うん。
อืมผมกะจะตีสวยๆ
神に任せろ。
うん、刻んであげるよ。
โอ้โหจบเลยจบเลยเจ๊งโคตรบูด
少しずつ刻んであげる。
ยอมตายดีวะ
惨めだね。
ไม่เป็นไรตาหน้าใหม่ อืมเรียบร้อย
そこまで。
อืมแต่ผมอยากยอมตายว่ะไม่ทันอันติให้ดูเลย
お前のような地味なやつが派手な俺にかなうわけがない。
อืม เอสไหมครับจังหวะนี้ โอ้ได้แค่เองว่ะโอ้ ใหม่ใหม่ขอ ขออีกที่ขออีกที่ขออีกที่ขอแก้มือขอแก้มือ
開始。
มา เดี๋ยวผมขอตัดไปตอน
調子に乗らないでよ。
นี่ ผมตัดไปตอนอันติเลยดีกว่า
さて、こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
เฮ้ยมันบู๊สองรอบว่ะ
うん、見るも無残に死ぬがよ。
ไก่แล้วชิบไก่แล้วชิบไก่แล้ว
さて。うん、そら。
โอ้โหโดนนะ อันนี้ออกไป
派手に全開だぜ。
มาบูเหรอผมบูได้
面が完成した。
อืม
勝ちに行くぞ。
เข้ามาไอ้หนู
まだまだ、逃げ場。
เอาวะจะเอาวะ
お前はもう許さないぞ。
อืม
音の呼吸。
ใส่ผมเรียบร้อยยังไงตายไหม ไอ้
派手に散りな。
finishing cut ไหม ไม่ว่ะโอ้โห จบเลย
いい花火だったな。
ผมกะจะปิดสวยๆไม่เป็นไรเอาไว้ตัวใหม่แล้วกัน
うん、思いとは。
โอ้ไม่โดน
少しずつ刻んであげる。
ไม่รอดแล้วแต่วันนี้ลาก่อน
勝負あり。そこまで。
โอ้เรามีน้องเอสแล้ว
俺のド派手っぷりを思い知ったか。
เอ้ยเอาว่ะเอาเรื่องมาต่อไปเป็น เอ็นมูแล้วกันนะไล่ไล่ step ไปตามเนื้อเรื่องเลย อ่าอุซุยกับเอ็นมู
もう派手派手だ。
เออลืมลืมอ่าตอนนี้เอาเป็นไม่อ่ะเซนิสึ
悪夢に歪む顔を見せておくれ。
เจคเจอกรี รถไฟนี่ อ่าพร้อมบวกพร้อมบวก เอ็นมูนี่น่ากลัวเหมือนกันนะแม่งตีไกลนี่แบบแทบเข้าใกล้ไม่ได้
待ってよ。
俺がこれでいい。
มาดูว่าเวลีฮาร์จะเก่งไหม ต้องอย่าให้ขยับ
俺が行く。
バカだね。ああ、
โอ้โหเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเนี่ยรัวๆ
俺が行く。
อ้าวเฮ้ยเซนิสึบังให้แจ๋ว
これ。
まったく。
ฝากด้วยเซนิสึ
音の呼吸。
ชาร์จก่อนชาร์จก่อนเต็มเต็มเต็ม
まっ
เฮ้ย ไอ้นี่กลางกาดแม่งเลย หายไป
まったく気分の高揚が遅い。
โอ้โหโดนแพรรี่
いい気分だ。
โอ้โหแม่งบูดิก เอ้ยโอ้ เราตีกว้างกว่าระยะเรากว้างกว่าเอ้ย นี่เอาเหรอไอ้หมูเอาเหรอ นี่เอาว่ะประสานประสานนี่ เฮ้ยจ้ะ โอ้โหเฟี้ยวเว้ยอุซุยเฮ้คุ้มค่าคุ้มค่า จะหนีเหรอจะไปไหนจะไปไหน อืมไอ้ยำนายเลย เดี๋ยวนี้สื่อมันดีกว่าอ่า
待ってろ。
นี่เปลี่ยนเสียงสื่อบ้างเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เอ้ย ไม่เสียงสื่อไอ้ หกครบอืมอืม
俺が追い詰められてる。もっともっと。
โอ้โหโดนแล้ว ไม่ได้ละคุณอุซุยซัง
祭りのために任せろ。もっともっと、それ、失望しておくれよ。
โอ้ยโดน มาถึงก็โดนเลย อ่า ไม่ได้แต่งแล้วจังหวะนี้
気分の高揚が抑えきれないよ。邪魔だな。
ในยาวๆอืม เอ้ยโอ้โหหลบไปหลบไป
待ってよ。
โอ้ยโดน ไอ้ จบไปแล้วฮะ อ่าแมตช์สุดท้ายมาผมจะอันติสวยๆจังหวะนี้ finishing cut ละ อยากเห็นกันเป็นไง เฮ้ย แตกแน่เกาะแตกแน่ กะแตกแล้ว กะแตก จริงน่าจะมีหลอดกาดเหมือนกันนะเวลากาดแตกอะจนกว่ากาดจะเต็ม นี่พอกาดแตกเราตีแล้วใช่ปะพอแบบล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่กาดก็อยู่แบบเหมือนเดิมอะมันไวเกินผมอะ
死んでおく。
โอ้ย thank you เซนสึ
悪夢だ。こんなこと派手に全開だぜ。悪夢だ。まったく。
อืมมาปานเสียง เฮ้ย ผมลืมแล้วมันกระบวนท่าอะไรวะ ไอ้นี่ finishing cut ปานเสียง ปานเสียงอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว
派手を司る神、
เรียงตัวโน้ตของแกเรียบร้อยแล้วอะไรเนี่ยพระเจ้าอย่างอลังการอะไรวะ
祭りの神だ。
ไอ้ โอ้โหสวยงามฮะสุดยอดอัลติเมท
勝負あり。そこまで。
ชนะนี่ชูไอเลิฟยูด้วย
俺のド派手っぷり思い知ったか。
ต้องเอสแล้วอย่างนี้ มาขนาดนี้ เอาว่าได้เอสอ่ะเอาเรื่องมาต่อไปเป็น อ่าชื่ออะไรวะอาคาสะอาคาสะเออ
ド派手に決めるぜ。
ต่อไปผมนึกอันติไม่ออกว่ะเอาไปดิ อ่า เดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวเออเสาหลักด้วยกัน
戦いの時だ。
มา ผมนึก ชื่อ อันติอุซุยไม่ออกเฉยเลย อันเสียงอะไรวะ เสียงสั่นพ้อง <laughs> อะไรไม่ใช่อันนั้นจุดๆของ
開始。
โนบาระ ไอ้ อ่าไม่รอดแน่อากาศะก็อากาศะเออ จิตวิญญาณเหรอจิตวิญญาณเหรอ
いいぞ。
จิตวิญญาณเหรอ สู้ไม่ได้หรอกอาสาอาสา โดน ไอ้นี่เลยกูเอาคู่ปรับมา กดตามด้วย เอาให้แตกเอาให้แตก
力が止めどなく湧いてくる。
โอ้แฮร์รี่ เรียบร้อย
ほう。
にほんめ開始。
อ่าเดี๋ยวผมแถมเลงโงคู่ให้
なるほど、
โอ้โหแม่งโดดไป
いい腕だ。
แถมเลงโงคู่ให้ตัวโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโดนเลย อะไรวะพอเป็นเลงโงคู่โดนเฉยเลย
かけさせてもらうぞ。
เอาไปกิน
いい加減はしない。どうした。視力を尽くせ。
我が炎が燃え盛っていく。ド派手に攻めまくれや。
โอ้โหโดนไหม
ほう。
โอ้โหไอ้เฉยอ่ะ อือหือพอเลยงอคูแล้วโดนเลย เสียเปรียบตามเนื้อเรื่องไหมเนี่ย บูทว่ะเออ
ド派手に攻めまくれや。
สุย สวยเพื่อน เออ
いいぞ。
เข้ามาเข้ามา ไม่เอาไปกิน วันท่าที่เก้า เอ็งก็กู อ๋อ อาคีสาแสง อ้าวไม่ใช่นะคมแฝด
勝負あり。
นี่ แถมแถมนี่ผมแถมอันตีเลยโงคุให้
さんぼんめ
อุซุย
開始。
ปิดงานนี่เพื่อน
祭りの神に任せろ。
โอ้ไม่โดนเลย โอ้โดน
赤いさ。
โอ้โหอัคไขสื่อ
なんだこれは。
โอ้โห แล้วมันแพรรี่สอง
させてもらうぞ。
โอ้โหแพรรี่เก่งมาก ผมยังกดไม่ค่อยอยากจะติดเลยแพรรี่ อือหือสวยงามอลังการมากโอ้ย โอ้โหยังโดนอีก โอ้โหรัวๆติดไปโอ้โหทำสองไว้เอาเรื่อง อุ้ยโดนโดนผิดทาง รายการมากนะสัก เอาไว้ มันใส่ผมรัวๆเลย มาแล้ว โอ้ พูดเหรอ ไอ้นี่ไม่รอดกินซะเรื่องออกแล้วกระบวนท่าที่สิบปานเสียงนะ ปานเสียง ขั้นสุดยอดใช่ไหม นรกกัมปนาต
派手を司る神、
นี่นึกออกเฉยเลย
祭りの神だ。
อือหือเรียบร้อย
勝負あり。そこまで。
แหม
こいつ。
ต้องเอสแล้วจังหวะนี้ผมได้เอสแล้วเอสไหม
俺のド派手っぷりを思い知ったか。
เอ้ยเอาว่ะ โอเคฮะก็ประมาณนี้สำหรับอูซุยนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ตัวไหนแก้ทางอูซุยได้ชนะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
日の神神楽なら
ทันจิโร่
勝てるかもしれない。
เดี๋ยวผมจะบอกให้ทันจิโร่แก้ทางอูซุยได้เพราะว่าหวยมันล็อกมาแล้ว
おお、派手派手だ。
問題ない。
สุดยอดแล้วทันจิโร่ร่างเนี้ยแม่งเหมือนเป็นบั๊กอ่ะ แม่งเหมือนเป็นตัวบั๊กเลยร่างฮิโนคามิ แม่ง โคตรบั๊กอะผมบอกให้ทันจิโร่เนี่ยแม่ง combo แบบ ต่อเนื่องใช่ไหม เนี่ยแบบล้มปุ๊บช้อนเห็นนะ จริงๆก็ทำได้หลายตัวแหละแต่ผมรู้สึกว่าทันจิโร่ร่างเนี้ยแม่ง เนี่ยดูเด็ก
俺が行く。
แม่ง แม่งช้อนง่ายอะ ล้มปุ๊บช้อนล้มปุ๊บซ้ำ
任せて。俺が行く。
ไอ้เอามาล่าอุซุยเหรออุซุยเหรอคุณอุซุยเหรอ
あとは任せる。
เขาจัดมังกรมาเลย อืมขอชาร์จก่อนชาร์จก่อน
これでいい。呪い。
อันนี้ เออ โอ้โห parry อีกแล้วโคตรเกลียดเลย parry เก่งกันจังวะ เออ
これの準備もう
ล้มปุ๊บช้อน ล้มปุ๊บเราช้อน
問題ない。
เออ
俺が行く。これでいい。俺が行く。
อีกทีนึงใช้สึ เออล้มปุ๊บเราช้อน
これでいい。俺任せる。
เออ โอ้โหไม่ทันไป
俺が行く。
ไอ้ เรียบร้อย
勝負あり。にほんめ開始。
เดี๋ยวนี้สื่อมาดีกว่า
俺が任せろ。
เอออานาซานีโอ้ยโหติด หกทบให้ดูด้วย ขอหกทบก่อนเข้ามาเข้ามา
雷の呼吸。任せろ。
โหไกลเกิน
生成力。全集中。
มามาพร้อมพร้อม
一の
โอ้โหแพรรี่
俺の方はいつでもいい。やる。
เอาแพรรี่เก่งจริงไม่รอแล้วหกทบ เอาเลย
雷の呼吸。
ได้ไปได้อยู่ มา
一の任せる。一の合わせる。
ไอ้นี้
冷静さを保て。
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
任せろ。
เอนจิโร่ไป
十の生成力。
อ้ายไม่โดนคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่
全集中。任せろ。
เต็มแล้ว
一の霹靂。
ไอ้นี่เก็บฟูเก็บฟู
よし、一の
เฮ้ย เอาไว้ ยิงดิโซ่เฮ้ยโอ้โหแม่งหลบได้
任せろ。十の生成力。
โอ้โหแรงมาก โอ้โห
全集中。
ไอ้นี่
雷の
อานาซานี่บนท่าที่หนึ่ง
霹靂一閃。
อะไรวะอะไรพลาดพลาดนะ สายฟ้าพาดหกทบ ไอ้ เรียบร้อย แถมแถมนี่ผมแถม มา ท้าย
一の
ไอ้
霹靂一閃。
เอาไปดิไอ้ไอ้
俺が行く。これでいい。
โอ้โห โอ้โหย้ำกว้างจริงเลย
そこまでだ。
หลบพ้นอีก
地味だね。
เอาอีกแล้วอันนี้ ไม่โดนหรอก
俺の準備はもう
โอ้โห
これでいい。
เอาอีกแล้วมาอย่างนี้แล้ว
どうだ。
俺の方はみっともない。
เอาเอาเหรอ
まだ勝ち目はある。
ล้มปุ๊บเราช้อน
俺が行く。
โอ้โหกดเลยไว้
任せ。
อืม ล้มปุ๊บเราช้อนครับ ล้มปุ๊บเราช้อน
任せ。これでいい。
โอ้โห
あれを俺ならできる。
かます。
มาเอาจริงเนาะ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย
正しい
ขอปิดสวยๆ
俺の方は
อืม ฮิโนะคังคำกังระมายำ คุณพ่อกังกุระ เทฮินาโนเทม นี่ ฟ้าใสสีคราม
そこまで。
หมดจดนะบอกแล้วทันจิโร่ร่างนี้แม่งบั๊ก
さすが禰豆子ちゃんのお兄さん。
เอาอีกแล้วนามออีกแล้วเซนเซ
それやめてくれよ。
จะล่อน้องสาวอย่างเดียวเลย อ่าอะไรเอสครับผม โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ THAIPRADIDstudioz ด้วยนะครับ หากมีคำพูดหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่าถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม